บังเกิดใหม่ได้อย่างไร บทที่ห้า น้ำและวิญญาณคืออะไร พระเยซูตรัสกับนิโคเดมัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณ ผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ยอห์นบทที่สามข้อห้า เราอาจสงสัยว่า น้ำและวิญญาณ ที่พระองค์ทรงตรัสนั้นหมายความถึงอะไร หนึ่ง น้ำ เมื่อพระเยซูคริสต์ตรัสถึงการบังเกิดใหม่ พระองค์มิได้หมายถึงการบังเกิดใหม่ฝ่ายร่างกาย แต่หมายถึงการบังเกิดฝ่ายวิญญาณ ดังนั้น น้ำที่พระองค์ตรัสถึงนี้จึงมิได้หมายถึงน้ำที่เราใช้สำหรับดื่ม หรืออาบชำระร่างกาย ซึ่งบังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง และซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ ยอห์นบทที่สามข้อหก พระเยซูตรัสกับหญิงสมาเรียที่บ่อน้ำว่า มีแต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้น จะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสี่ นี่คือน้ำที่พระองค์กล่าวถึง เราต่างทราบดีว่า น้ำมีประโยชน์หลักอยู่สองประการคือ หนึ่ง รักษาชีวิตให้ดำรงอยู่ เพราะถ้าปราศจากน้ำทุกชีวิตจะต้องตาย ประการที่สองคือ น้ำชำระล้างให้สะอาด ในการดำรงชีวิต พระเยซูตรัสว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่จะต้องบำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า มัทธิวบทที่สี่ข้อสี่ พืชทุกชนิดดำรงชีวิตอยู่ได้โดยมีน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และคลอโรฟิลล์เป็นส่วนประกอบ เมื่อได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์จะเกิดการสังเคราะห์แสง เขียนเป็นสูตรเคมีได้ดังนี้ ซิก เอช ทู โอ plus ซิก ซี โอ ทู Right pointing arrow ซี ซิก เอช ทเวล โอ ซิก plus ซิก โอ ทู ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ก็จะไม่มีการสังเคราะห์แสง และถ้าไม่มีการสังเคราะห์แสง ก็ไม่มีพืชที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เมื่อไม่มีพืชก็ไม่มีสัตว์ และเมื่อไม่มีทั้งสัตว์และพืช มนุษย์ก็จะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ เราจึงเห็นว่าพระดำรัสของพระเจ้านั้นเป็นแหล่งกำเนิดชีวิต เมื่อพระองค์ทรงตรัส ทุกสิ่งก็บังเกิดขึ้น นับตั้งแต่แสงสว่างจนถึงสรรพสิ่งทั้งปวงที่เป็นอาหารสำหรับทุกชีวิต และพระดำรัสของพระเจ้าก็เป็นที่มาแห่งการบังเกิดใหม่ของมนุษย์ด้วย เหตุนี้เอง พระเยซูจึงตรัสว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า สำหรับประโยชน์ของน้ำในการชำระล้างนั้น อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรมเอเฟซัส บทที่ห้าข้อยี่สิบหกว่า เพื่อจะได้ทรงทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์ โดยการทรงชำระด้วยน้ำและพระวจนะ อัครทูตเปโตรได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่จากพันมตะ แต่จากพันอมตะ คือด้วยพระวจนะของพระเจ้า อันทรงชีวิตให้ดำรงอยู่ หนึ่งเปโตร บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม พระธรรมยอห์นได้บันทึกว่า ถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในคำของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง และท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทย ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ด สามสิบสอง และในพระธรรมมัทธิวบันทึกไว้ว่า ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่ถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย มัทธิว บทที่ยี่สิบสี่ข้อสามสิบห้า จงเสาะหาและอ่านจากหนังสือของพระเจ้า สัตว์เหล่านี้จะไม่ขาดไปสักอย่างเดียว ไม่มีตัวใดที่จะไม่มีคู่ เพราะพระโอษฐ์ของพระเจ้าได้บัญชาไว้แล้ว และพระวิญญาณของพระองค์ได้รวบรวมไว้ อิสยาห์บทที่สามสิบสี่ ข้อสิบหก ซิโมนเปโตรทูลตอบพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พวกข้าพระองค์จะจากไปหาผู้ใดเล่า พระองค์มีถ้อยคำซึ่งให้มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่หกข้อหกสิบแปด ขอทรงแก้คดีของข้าพระองค์ และขอทรงไถ่ข้าพระองค์ ขอทรงสงวนชีวิตของข้าพระองค์ ตามพระดำรัสของพระองค์ สดุดี บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสาม โดยความเชื่อนี้เอง เราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างกัลปจักรวาล ด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็น จึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น ฮีบรู บทที่สิบเอ็ดข้อสาม พระบุตรทรงเป็นแสงสะท้อนพระสิริของพระเจ้า และทรงมีสภาวะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระองค์ และทรงประดุงโลก ไว้ด้วยพระดำรัสอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ เมื่อพระองค์ได้ทรงชำระบาปแล้ว ก็ได้ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าเบื้องบน ฮีบรู บทที่หนึ่งข้อสาม เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ตราบใดที่ฟ้าและดินดำรงอยู่ แม้อักษรหนึ่งหรือขีดขีดหนึ่ง ก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติ จนกว่าสิ่งที่จะต้องเกิด ได้เกิดขึ้นแล้ว มัทธิว บทที่ห้า ข้อสิบแปด ท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำ ที่เราได้กล่าวแก่ท่าน ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสาม ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง และพระวจนะ ของพระองค์เป็นความจริง ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ด ข้าพระองค์ชำระตัวถวายเพราะเห็นแก่เขา เพื่อให้เขารับการทรงชำระแต่งตั้ง ไว้โดยสัจจะด้วยเช่นกัน ยอห์น บทที่สิบเจ็ด ข้อสิบเก้า ในเวลาที่พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลนั้น พระองค์ทรงใช้ทั้งพระดำรัส และพระวิญญาณและเช่นเดียวกัน เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นใหม่ จากสภาพที่เสื่อมถอยไป พระองค์ก็ทรงใช้ทั้งพระคำและพระวิญญาณด้วย โดยพระวจนะของพระเจ้า ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งปวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ สดุดี บทที่สามสิบสามข้อหก จงมาสนใจในคำตักเตือนของเรา นี่แน่ เราจะเทความคิดของเราแก่เจ้า เราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้า สุภาษิต บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม ก่อนบังเกิดใหม่ มนุษย์ถือได้ว่าตายแล้วฝ่ายวิญญาณ และไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ แต่โดยพระดำรัส และพระวิญญาณของพระเจ้า มนุษย์ จึงสามารถบังเกิดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ตามที่ได้บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์น บทที่สิบเอ็ด ข้อสามสิบเก้าถึงสี่สิบห้า ลาซารัสตายไปแล้ว เป็นเวลาหกวัน แต่เมื่อพระเยซูตรัสว่า ลาซารัสเอ๋ยออกมาเถิด ลาซารัสก็ฟื้นขึ้น และลุกออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ เราไม่ทราบว่าลาซารัส ได้ยินเสียงพระเยซูหรือไม่ แต่ที่ทราบแน่นอนคือ พระดำรัสของพระเยซู มีฤทธานุภาพ ทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นจากตายได้ เมื่อวันที่ หก สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีการปล่อยระเบิดปรมาณู ลงที่เมืองฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น ในวินาทีที่ปรมาณูระเบิดกลางอากาศนั้น ความร้อนในบรรยากาศรอบๆพุ่งขึ้นสูงถึง สองถึงสาม ล้านองศาเซลเซียส และเมื่อความร้อนสัมผัสพื้นผิวโลก อุณหภูมิอยู่ที่ สี่พัน องศาเซลเซียส เป็นเหตุให้เกิดลมที่มีความเร็วถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง พระดำรัสของพระเจ้ามีอานุภาพยิ่งกว่าระเบิดปรมาณู ด้วยพระดำรัสของพระองค์ ส่วนประกอบของอะตอม จึงได้เกิดขึ้น ถ้าปราศจากพระคำพระดำรัสของพระเจ้าแล้ว ก็จะไม่มีอะตอมในโลกนี้ การสร้างมนุษย์ให้กลับมีชีวิตใหม่เป็นสิ่งที่ยากกว่าการสร้างจักรวาล และสรรพสิ่งในยุคแรก เพราะมนุษย์ได้กลายเป็นศัตรูกับพระเจ้าไปเสียแล้ว จะเห็นได้ว่าพระคุณและความเชื่อ เป็นสิ่งจำเป็น ที่จะทำให้มนุษย์บังเกิดใหม่ได้ ความเชื่อนั้นมาจากการได้ยิน พระดำรัสพระเจ้า ฉะนั้น ความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์ โรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ด เบอร์นีเมย์ อดีตประธานของคณะ วิกลิฟ ซึ่งเป็นนักบินสมัครเล่น ได้ขับเครื่องบินจากเมืองดัลลัส ไปเมืองฮุสตัน รัฐเท็กซัส ด้วยเครื่องบินแบบสองเครื่องยนต์ วันนั้นฝนตกหนัก และมืดครึ้ม มองอะไร แทบไม่เห็น ยิ่งไปกว่านั้น เครื่องยนต์ตัวหนึ่งหยุดทำงาน เขาจึงส่งสัญญาณไปยังหอบังคับการบิน ขออนุญาตลงจอดที่สนามบินอื่น และได้รับสัญญาณตอบว่า จะนำเขาไปจอดที่สนามบินมอนโกเมอรี โดยบอกให้เขาเลี้ยวไปทางขวา สิบ องศา แล้วเลี้ยวซ้าย ยี่สิบ องศา และลดเพดานบินลงที่ สี่พัน ฟุต ต่อมาได้ลดลงไปที่ สามพัน ฟุต แล้วเลี้ยวขวา สี่สิบ องศา แล้วเลี้ยวซ้าย สามสิบ องศา ขณะนั้น เบอร์นี่มองไม่เห็นอะไรเลย และไม่ทราบด้วยว่าคำสั่งนั้นถูกต้องหรือไม่ เขาต้องอาศัยความเชื่อ และทำตามคำสั่งของหอบังคับการบินทุกประการ และเมื่อเขาทำตามนั้นทุกอย่าง เขาก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัย เช่นเดียวกัน หากเราต้องการบังเกิดใหม่ เราต้องเชื่อฟัง และทำตามพระดำรัสของพระเจ้า สอง วิญญาณ วิญญาณที่พระเยซูตรัสหมายถึงพระวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งทำให้พระทัยของพระเจ้าสำเร็จทุกประการ ในปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อสองบันทึกไว้ว่าแผ่นดินก็ว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น ไม่ว่าจะเป็นการทรงสร้างจักรวาล หรือมนุษย์ สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ล้วนสำเร็จด้วยพระดำรัสและพระวิญญาณ พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าพเจ้า และลมปราณขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้า โยบบทที่สามสิบสามข้อสี่ พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอด มิใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเอง แต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระให้เรามีใจบังเกิดใหม่ และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทิตัสบทที่สามข้อห้า พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์ จึงเป็นผู้มีชีวิต ปฐมกาลบทที่สองข้อเจ็ด เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะแลไม่เห็น และไม่รู้จักพระองค์ ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ในท่าน ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบหก สิบเจ็ด แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านแล้ว ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหก เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงบอกท่านทั้งหลายให้ทราบว่า ไม่มีผู้ใด ซึ่งพูดโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะพูดว่า ขอให้พระเยซูถูกแช่ง และไม่มีผู้ใดอาจพูดว่า พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากผู้ที่พูดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสาม พระวิญญาณแห่งพระเป็นเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้าให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก ให้ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับเป็นอิสระ ลูกา บทที่สี่ข้อสิบแปด พระเยซูทรงประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้กลับไปจากแม่น้ำจอร์แดน และพระวิญญาณได้ทรงนำพระองค์ไป ลูกา บทที่สี่ข้อหนึ่ง เมื่อพระองค์นั้นเสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงกระทำให้โลกรู้แจ้ง ในเรื่องความผิดความชอบธรรม และการพิพากษา ในเรื่องความผิดนั้น คือเพราะเขาไม่วางใจในเรา ในเรื่องความชอบธรรมนั้นคือ เพราะเราไปหาพระบิดา และท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเราอีก ในเรื่องการพิพากษานั้น คือเพราะเจ้าโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว ยอห์นบทที่สิบหกข้อแปดถึงสิบเอ็ด หน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือ ทำให้มนุษย์สำนึกในความผิดบาป โดยทำให้เขารู้สึกผิด และนำไปสู่การกลับใจใหม่อย่างแท้จริง พระเยซูทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ความบาปคือการไม่เชื่อฟังในพระองค์ ทุกคนที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์คือคนบาปในสายพระเนตรของพระเจ้า ในเรื่องความชอบธรรมนั้นคือ เมื่อมนุษย์ได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์และตรึงพระองค์บนไม้กางเขนเยี่ยงคนบาป พระเจ้า พระบิดายอมรับการทนทุกข์ของพระองค์ แทนมนุษย์ทุกคน และประกาศว่าพระองค์เป็นผู้ชอบธรรม และเป็นผู้มีชัยโดยการเป็นขึ้นมาจากความตาย ความตายของพระองค์โลกจึงต้องยอมรับในความชอบธรรมของพระองค์ และการพิพากษาลงโทษที่ตกแก่มนุษย์ทุกคน ในโลกนี้ มีแรงโน้มถ่วง ซึ่งทำให้สิ่งที่เราขว้างขึ้นไปหล่นกลับลงมายังพื้นดิน ถ้าจะเอาชนะแรงโน้มถ่วงนี้ จะต้องอาศัยแรงหรือพลังที่เข้มแข็งกว่า เช่น พลังที่ทำให้เครื่องบินบินได้โดยไม่ตก ในโลกนี้มีพลังอำนาจมากมายหลายอย่างที่พยายามดึงชีวิตของเรา เช่น อำนาจของสิ่งชั่วร้าย อำนาจของโลกโลกียวิสัย หรือความใคร่ เราจะต้องมีพลังอำนาจที่เข้มแข็งกว่า ที่จะเอาชนะอำนาจเหล่านี้ได้ นั่นก็คือพลังอำนาจแห่งพระคำของพระเจ้า และพลังอำนาจแห่งพระวิญญาณของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ พระเยซูจึงทรงตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณ ผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ยอห์น บทที่สาม ข้อห้า ดูภาพประกอบหนึ่ง ในเรื่องการพิพากษาคือ เจ้าโลกหรือมารซาตาน ได้ถูกพิพากษาแล้ว บัดนี้ถึงเวลา ที่จะพิพากษาโลกนี้แล้ว เดี๋ยวนี้เจ้าโลกนี้ จะถูกจำกัดออกไป ยอห์นบทที่สิบสองข้อสามสิบเอ็ด พระองค์ทรงปลดเทพผู้ครอง และศักดิเทพเสีย พระองค์ได้ทรงประจานเขา และชนะเขา โดยกางเขนนั้น โคโลสี บทที่สองข้อสิบห้า ด้วยเหตุนี้ มนุษย์ซึ่งเชื่อฟังคำชักนำของซาตาน และปรักปรำลงโทษพระเยซูจึงมีความผิดด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้ทรงเสด็จมาเพื่อนำเราให้เชื่อฟังในพระเยซูคริสต์ ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดพ้นบาป เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงบอกท่านทั้งหลายให้ทราบว่า ไม่มีผู้ใด ซึ่งพูดโดยวิญญาณ ของพระเจ้าจะพูดว่า ขอให้พระเยซูถูกแช่ง และไม่มีผู้ใดอาจพูดว่า พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากผู้ที่พูดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หนึ่งโครินธ์ บทที่สิบสองข้อสาม อันความคิดของมนุษย์นั้น ไม่มีผู้ใดหยั่งรู้ได้ เว้นแต่จิตวิญญาณของมนุษย์ผู้นั้นเองฉันใด พระดำริ ของพระเจ้า ก็ไม่มีใครหยั่งรู้ได้ เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าฉันนั้น เราทั้งหลาย ไม่ได้รับ วิญญาณของโลก แต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่พระเจ้า ได้ทรงโปรดประทานแก่เรา หนึ่งโครินธ์ บทที่สองข้อสิบเอ็ด สิบสอง ในโลกนี้ มีแรงโน้มถ่วง ซึ่งทำให้สิ่งที่เราขว้างขึ้นไป หล่นกลับลงมายังพื้นดิน ถ้าจะเอาชนะแรงโน้มถ่วงนี้จะต้องอาศัยแรงหรือพลัง ที่เข้มแข็งกว่า เช่น พลังที่ทำให้เครื่องบินบินได้โดยไม่ตก ในโลกนี้มีพลังอำนาจมากมายหลายอย่าง ที่พยายามดึงชีวิตของเรา เช่น อำนาจของสิ่งชั่วร้าย อำนาจของโลกียวิสัย หรือความใคร่ เราจะต้องมีพลังอำนาจ ที่เข้มแข็งกว่าที่จะเอาชนะอำนาจเหล่านี้ได้ นั่นก็คือ พลังอำนาจแห่งพระคำของพระเจ้า และพลังอำนาจแห่งพระวิญญาณของพระเจ้า โดยเหตุนี้ พระเยซูจึงทรงตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำ และวิญญาณ ผู้นั้น จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ยอห์น บทที่สามข้อห้า ดูภาพประกอบหนึ่ง